เครือข่ายนักธุรกิจหัวใจเพื่อประชาธิปไตยเลยครับ
สวัสดีครับ ชมรมนักธุรกิจเพื่อประชาธิปไตยนะครับได้จัดเวทีร่วมกับกลุ่มจุฬารักประเทศไทยที่แยกมาบุญครองนะฮะ เมื่อตอนช่วงบ่ายก็ส่งมอบให้กับกำนันบนเวทีไปแล้ว สามแสนหกหมื่นสองพัน นะครับตอนนี้ก็เก็บ เพิ่ม ในช่วงที่กำนันกลับมาแล้วนะครับแล้วก็เอาประกาศนียบัตรราชดำเนินมาขายเพิ่มได้อีก หนึ่งหมื่นห้าแสนเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนะ รวมเป็นวันนี้ทั้งวัน เราเก็บเงินได้ หนึ่งพันแปดหมื่นแปดแสนแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนะครับ อ่านแบบนายกปูนะครับ เอาแบบถูกๆก็คือ แปดแสนแปดหมื่น นะครับนะครับ รวมสามวันนี้เราได้สองล้านแล้ว <laughs> โอเคครับก็ขอมอบให้กับคุณสาธิตเลยครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและเครือข่ายนักธุรกิจหัวใจเพื่อประชาธิปไตยด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ นะครับ